ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมมาเดินที่ตลาดเจโมนะคะ แล้วก็มาเจอร้านไก่ทอดนะคะพี่น้อง เป็นร้านไก่ทอดที่รสชาติดีมากเลยนะคะ แล้วก็ ราคา ประหยัดค่ะพี่น้อง น่องเล็กห้าบาท น่องใหญ่สิบบาทค่ะพี่น้อง ขายดิบขายดีเหมือนกับแจกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
จานที่จานละยี่สิบ
อ๋อ ขายเป็นจานจานละยี่สิบ เออ เดี๋ยวพี่ไปดูตอนเอาสับจานดีกว่า ซื้อปลาใช่ไหม
เอา สี่ชิ้นค่ะ เอาเอาข้าวเหนียวสองห่อก็ได้
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า แล้วก็
อันนี้เอ่อ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
น่องละสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะพี่
น่องเล็กเท่าไหร่นะคะ น่องเล็กห้าบาท บอกเลยว่าไก่ทอดร้านนี้อร่อยมาก ป้อมมาทุกครั้งต้องมาซื้อ ใช่ หนังเขาก็อร่อยนะ หนังทอด อ๋อ มีข้าวเหนียวด้วยวันนี้ เอาให้พี่สักสี่ห่อ ว้าว น่ากินมาก อันนี้คอเหรอคะ
ใช่ครับ
คอไข่ไงอ่ะ
พอชิ้นละห้าบาท
อ๋อ คอก็ห้าบาท อืม ขายดีเหมือนแจกวันนั้นพี่ดูไว้แป๊บเดียวพี่กลับมา เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่ นี่นี่ดูตอนเอาไก่ลง โอ้ย อือหือ ค่ะ ร้านไก่ทอดร้านนี้อยู่ที่ตลาดเจโมนะคะ ก็เปิดประมาณสัก บ่ายสองถึงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ น้องเขาหยุดวันจันทร์ค่ะ